สวัสดีครับผม นะครับทำกับข้าวเย็นกินกันครับวันนี้ ไปตลาดมาครับผมได้นี่ครับ หูวัวครับ ส่วนหู นี่ครับ เป็นกระดูกอ่อน นี่ครับ มาครับ มาต้มกันเลยครับ ตั้งหม้อครับนี่ครับ ใส่เกลือกระเทียมรากผักชีข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ ใส่ลงไปเลยครับ รอให้น้ำเดือดสักพักครับ มาครับ สร้างแรงบันดาลใจในการทำกับข้าวครับ แก้ข่าวครับแก้ข่าว นะครับ
ต้องให้มันเหลือนำกัน
พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ หูวัวที่เราหั่นไว้ลงไปเลยครับ วันนี้จะต้มส้มครับ สดน้ำร้อนๆกันครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หน้าตาก็ประมาณนี้เลยครับ มีปลาทอดด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมด้วยนะครับผม ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ